ด่างอ่ะ แหสี่ด่างนะ หว่าน
พามาชม พามาชม
เออ อ่ะ
กองอะเนาะ
อันเดนี่ โอ้ย ปลาขาวเด มันกำลังถูกเนี่ย อยากให้มานี่นะ
โอ้ ปูก็ได้
เออ เอา ถ้างั้นมึงพรุ่งนี้มึงต้องมาตั้งแต่เช้า ตี 3 มึงมาออกมาเลย โอ้โห เนี่ย ทั้งเมาะ ทั้งแห ทั้งปลาขาวเนี่ย ลดวันนี้ถูกไปหา ปลาลดยังถูกอยู่ตัวใหญ่ๆ ไอ้คนที่บ้านด้วยกันก็ได้เป็นโลแล้วเนี่ย โลกว่านะ เออ เฉพาะมันได้โลกว่าเลยตรงนี้นะ ปลาลดนะ เนี่ย หว่านข้างบนเนี่ย
ว้าว
เออ ด้านบนนี่ถูก
ปลาลด
เออ ด้านบน
ปลาลด
จับนี่
ปลาลด ปลาช่อน
เออ เอาเนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นให้ดูว่ามันถูกขนาดไหน เนี่ย ถ้ามึงมา
กองอะเนาะ
โอ้โห
เห็นภาพนี่ยังโคตรเยอะตอน
ดูภาพ สาดเดินเลยนะ ปลาขาวน่ะ เขากันนะ เออ มึงมาเลย ตอนเนี้ยมึงมาเลย เออ เนี่ยกูรออยู่ เออ 2 เซนครึ่งมึงเนี่ย เดี๋ยวกูรออยู่นี่ ได้ พอลากซ้ายมาข้ามได้
โอ้โห
กูยังข้ามมาสี่
แค่นี้ก็รู้
กูยังพลาดได้ เออ
เขากูครับ เขากูครับ
เขากูครับ เขากู
ไม่ใช่แล้วกลัวเองโกหกก็เองจะโกหกทำไม คนหากินเนาะ ไม่เคยโกหกใครเลยอะ ไม่ใช่พวกนั้นเนาะ
ใช่ ถูกต้อง
คนหากินเนาะ เรามาไกล ไม่ใช่เราอยู่วิ่ง เออ จากนี่มานี่จะได้มาโกหกกันเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
ของหากินมันต้อง แม่บอกว่าถูกก็ถูกไหม
ใช่
คนบ้านเดียวกัน แม่เป็นนั่นว่าถูกก็บอกถูกเลยแหละ
บ้านเดียวกันนี่จะมาขี้ปดอะไรเนาะ
โอ้ย ขี้ปดแบบพวกนั้นเลย
เออ
ไม่เอา ไม่ชอบเนาะ คือคนหากินเหมือนกันเนาะ ดูปลาเนี่ย โอ้ หว่านแค่พอกินพอ <laughs> ดู นี่แค่พอกินนะนี่ น่าดู เอา หว่านนะ หว่านนี่ เนี่ย พรุ่งนี้เชิญ
ชาเดี๋ยวได้เป็นโล
ครับ พรุ่งนี้เชิญ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่
พี่น้อง พี่น้องหมู่เฮา พรุ่งนี้เชิญมาตรงนี้
พี่น้องแมว
ถูกปลาแตก
พรุ่งนี้เจอกันครับ
ถูกปลาดูอ่ะ เดี๋ยว เนี่ย กินหน่อย
จะลงเฟซดีไหมนี่
ลง
ลง
ลงเลยนะ
เลย
เดี๋ยวไม่ต้อง ไม่รู้
ไม่ต้องกลัว อย่าไปเสียด อย่าไปห่วงมัน เพราะว่าไงป๋ามันได้อย่างนี้ ถึงเวลาลงมันก็ลง